พูดเลยไหม
ครับ
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ ผมได้เดินทางมาเปิด ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาว และเปิดตัวผู้สมัครสสนะฮะ เขตหกเขตสี่เขตสองเชียงใหม่นะครับ ว่าพรรคพลังสังคมใหม่ก็จะมาขอพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะขอแบ่งสสสัก สองสามเขตก็ยังดีนะฮะผมฝากพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ได้ ช่วยพิจารณาพรรคพลังสังคมใหม่พรรคพลังสังคมใหม่จะเป็นพรรคที่ชี้แนวในการ กู้แผ่นดินนะฮะ เพื่อว่าจะหาทางออกให้กับประเทศนะฮะด้วยนโยบาย รายได้พื้นฐานทั่วหน้าหรือ ยู บี ไอ นะฮะพรรคพลังสังคมใหม่เรามีนโยบายเพื่อจะ จ่ายเงินเดือนให้กับผู้มีรายได้น้อย เดือนละ สามพัน บาท ผู้มีรายได้น้อยคือคนที่มี รายได้ในหนึ่งปีไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับไม่เกินหนึ่งแสนบาท ที่ต้องได้เดือนละ สามพัน บาทนะฮะ ก็ผมดูแล้วผมผมบอกว่าบางคนถามว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้กับ เดือนละ สามพัน บาททุกคนต้องใช้เงินเยอะ ผมยอมรับเพราะผมได้คำนวณและได้ศึกษาการวิจัยมาแล้วว่าผมจะสามารถ หารายได้มาจากหลายๆแห่งหน่วยแหล่งครับที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะเอามาเก็บภาษีได้ อย่างยกตัวอย่างน้อยๆนะฮะ ภาษีที่ดินว่างเปล่าภาษีมรดก แล้วก็ภาษี ที่สิ่งของอะไรต่างๆนะฮะ ว่าอยู่ที่ใต้ดินเนี่ยอย่างหวยใต้ดินเรายกขึ้นมาเป็นถูกต้องตามกฎหมายเป็นอยู่บนดิน นะ รายได้ปีหนึ่งไม่รู้กี่แสนล้านนะครับแต่ถ้าเงินที่เราจะมาให้กับประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ยคนจนเนี่ยเดือนละ สามพัน บาท มันก็แค่ว่า ปีหนึ่งอะนะประมาณ สี่ห้าแสนล้าน นะฮะผมคำนวณแล้วจากยอดที่บัตรประชารัฐทั้งหมดมีสิบสามล้านผมคิดว่าคนจนทั้งหมดมีสามสิบล้านคน ที่จะได้โครงการนี้นะฮะสามสิบล้านคน ถ้าสามสิบล้านคนคนละ สามพัน บาท นะฮะต่อเดือนเดือนหนึ่งก็ประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่นเก้าหมื่นล้าน อ่าเก้าหมื่นเก้าหมื่นล้าน ปีหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแสนแปดแสนล้านนะครับผมคิดว่าเงินส่วนนี้หาได้มาไม่ยากครับมีเยอะครับ สิ่งไหนที่อยู่ใต้ดินบนดินนะเอามาหมดครับ หมดตลอดถึงว่าเวทีไก่ชนนะ เงินภาษีค่าธรรมเนียมไก่ชนค่าเก็บภาษีค่าไก่ชนน่ะในประเทศไทยในปีหนึ่งหลายแสนล้านที่จะ ที่จะเอาเงินจากไก่ชนนี้มาได้เราจะสนับสนุนให้เปิด เปิดบอลเสรีฮะเพื่อจะเก็บภาษีเข้ารัฐครับ ขอบคุณครับ